หลังจากที่มีการสู้รบกันค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือความสูญเสียซึ่งก็มีเรื่องของทหารกล้าหลายนายที่ปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศไทยนะคะซึ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยเพิ่นก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมแสดงความเคารพสดุดีและก็รำลึกถึงวีรชนกองทัพไทยทหารกล้าทั้ง 42 นายที่อนุสรณ์สถานแห่งชาติจังหวัดปทุมธานีค่ะ โดยอนุสรณ์สถานแห่งชาติโดยกองบัญชาการกองทัพไทยก็ขอเชิญชวนประชาชนร่วมแสดงความเคารพสดุดีและก็รำลึกถึงวีรชนทัพไทยทหารกล้าทั้ง 42 นายณอนุสรณ์สถานแห่งชาติอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีในวันและกะเวลาดังต่อไปนี้ค่ะนั่นก็คือวันที่ 19 ฮอด 25 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าไปจนฮอด 4 โมงแลง วันที่ 26 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงฮอด 4 โมงแลง วันที่ 27 ฮอดวันที่ 31 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงฮอด 4 โมงแลงวันที่ 1 ฮอดวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 โมงฮอด 4 โมงแลงนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมกันน้อมรำลึกถึงในคุณงามความดีของผู้เสียสละและกะทำรงไว้ซึ่งความสามัคคีของชาติไทยสืบไปนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ประสงค์จะไปร่วมแสดงนะคะสดุดีและก็เคารพทั้งนายทหารทั้ง 42 นายเพิ่นบอกว่าทางอนุสรณ์สถานแห่งชาติได้มีการจัดเตรียมเรื่องของดอกไม้ให้กับพี่น้องประชาชนไว้แล้วเพื่อที่จะวางสดุดีและก็ไว้อาลัยแก่เหล่าทหารกล้าณจุดสดุดีต่างๆเพิ่นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็คือขอผู้ที่มีใจที่อยากจะไปร่วมกิจกรรมก็เดินทางกันไปได้เลยค่ะ
กิจกรรมจัดฮอดตั้งแต่มื้อนี้ไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์เองนะครับ